เล่าไปเรื่อย เสือสมิง
วัดป่าบนเขาที่มีอยู่เพียงวัดเดียวในละแวกสองหมู่บ้าน ที่อยู่ห่างไกลจากวัดอื่นๆอยู่ไกลโข ก็เพราะสมัยนั้นยังทุรกันดารอยู่มาก หมู่บ้านหรือบ้านเรือนของชาวบ้าน ก็มีอยู่เพียงน้อยนิด ไม่เป็นกลุ่มเป็นก้อน ที่วัดป่าแห่งนี้มีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่เพียงแค่3รูป มีหลวงตารูปหนึ่ง พระหนุ่มรูปหนึ่ง และพระอาจารย์วัยกลางคนอีกรูปหนึ่ง เวลาที่จะออกไปรับบิณฑบาตทุกๆเช้า ท่านจะแยกกันออกไปคนละทางสลับกันทุกๆวัน ถ้าหลวงตาไปรับบิณฑบาตในหมู่บ้านที่อยู่บนเขา พระอาจารย์กับพระหนุ่มก็ต้องลงไปรับบิณฑบาตที่หมู่บ้านตีนเขา วันรุ่งขึ้นก็จะสลับผลัดเปลี่ยนกันไปแบบนั้นทุกวัน หมู่บ้านบนเขาอยู่ห่างจากวัดเกือบ2 กิโลเมตร เดินเท้าไปมาได้สะดวกมากกว่า แต่หมู่บ้านตีนเขาต้องลงไปเกือบ5 กิโลเมตร แม้ระยะทางจะดูไกลกว่า แต่พระหรือว่าชาวบ้านในแถบนั้นไม่ได้ดูว่าลำบากอะไร เพราะเป็นการใช้ชีวิตกันจนชินเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ทางขึ้นลงเขาไม่เพียงแค่ไกล แต่ต้องผ่านป่ารกครึ้มไปตลอดเส้นทางด้วย เป็นผืนป่าดิบบ้างหินบ้างสลับกันไป สัตว์ป่าก็มีอยู่อย่างมากมายชุกชุมในถิ่นนั้นมาเนิ่นนาน จนการล่าสัตว์นั้นเป็นอาชีพหลักของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในแถบนั้น เพราะไม่มีพื้นที่ที่จะไปทำมาหากินอย่างอื่นได้ นอกจากนั้นก็จะหาเก็บของป่าพืชผักสมุนไพรต่างๆ ที่มีอยู่อย่างมากมายอุดมสมบูรณ์ออกไปขายด้วย ส่วนพระสงฆ์เวลาส่วนใหญ่ท่านจะบำเพ็ญเพียรภาวนา ไม่ต่างกันกับพระป่าสายปฏิบัติที่เคร่งครัดพระธรรมวินัย เพราะไม่มีกิจอะไรจะให้ทำมากไปกว่านั้น หลวงตานั้นท่านเริ่มมาบุกเบิกตั้งวัดขึ้นมาด้วยแรงศรัทธาของชาวบ้าน จากเดิมที่ท่านออกธุดงค์ไปทั่วทุกสารทิศ จนมาอยู่จำวัดได้ร่วม10 กว่าพรรษา ก่อนจะมีพระอาจารย์ที่เป็นชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นั้น เข้าไปบวชอยู่ในตัวเมืองและมาขอจำวัดอยู่ด้วยอีกรูป และเมื่อ3 ปีหลังจากนั้นมา ก็มีพระหนุ่มซึ่งก็เป็นชาวบ้านที่อยู่ในถิ่นนั้นที่ไปบวชในตัวเมืองมาจำพรรษาด้วยอีกรูป เพราะว่าวัดป่านั้นอยู่ใกล้กับบ้านเกิดของตนเอง จะได้ออกไปรับบิณฑบาตโปรดญาติโยมได้สะดวกมากขึ้น ที่ผ่านมาหลายปีไม่เคยมีเหตุการณ์ร้ายๆหรือผิดปกติอะไรเกิดขึ้น ทั้งพระทั้งชาวบ้านก็ดำรงชีวิตกันอยู่อย่างปกติสุขเรื่อยมา จวบจนหลังๆได้มีการลักลอบเข้าไปตัดไม้ทำลายป่าอยู่ในดงลึกของกลุ่มนายทุน ซึ่งเป็นผู้ที่มีอิทธิพล มีพรรคพวกกว้างขวางจากคนวงในของหน่วยราชการ ไม่มีชาวบ้านหรือใครกล้าเข้าไปขัดขวางหรือห้ามปรามได้ แม้แต่กำนันหรือผู้ใหญ่บ้านที่ดูแลเข้ามาถึงในท้องถิ่นนั้น ซึ่งทั้งป่าเขานั้นกว้างใหญ่ขยายออกไปติดกันสองอำเภอ เมื่อถูกบุกรุกแผ้วถางป่าตัดเอาแต่ต้นไม้ใหญ่ๆออกไปมากเข้า ทั้งเสียงเลื่อยยนต์และเสียงปืนจากกลุ่มของคนงานที่เข้าไปตัดไม้ ก็สร้างความเดือดร้อนไปถึงสัตว์ป่าที่อาศัยหากินอยู่ในป่ามาดั้งเดิม พากันหนีตายจากภัยอันตรายออกมาที่อยู่อาศัยของชาวบ้าน ที่ตั้งบ้านเรือนอยู่รอบๆผืนป่าทั้งสองฝั่งอำเภอ เดือดร้อนวุ่นวายไปถึงชาวบ้านที่มีอาชีพหาของป่า หรือแม้แต่พรานที่เข้าไปล่าสัตว์ ต้องเพิ่มความระมัดระวังตัวกันมากขึ้น เพราะสัตว์ป่านั้นจะมีทั้งที่ดุร้ายและไม่ดุร้าย แต่สัตว์ใหญ่บางชนิดก็อาจสร้างความอันตรายถึงชีวิตได้เช่นกัน ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ มันมีเสือลายพาดกรที่หากินอยู่ในป่านั้นด้วย ซึ่งแม้แต่พรานเองก็ยังเคยพลาดท่าถึงกับชีวิตกันมาแล้วหลายราย ซ้ำร้ายไปกว่านั้น แทนที่มันจะหนีออกไปทางฝั่งป่าที่อยู่คนละอำเภอ มันกลับลักลอบเข้ามาหลบซ่อนตัวอยู่แถบๆไม่ไกลจากวัดป่ามากนัก ที่ยังมีผืนป่าแน่นหนาอุดมสมบูรณ์ ทั้งไม่มีการแผ้วถางตัดไม้มาถึง ซึ่งลักษณะพื้นที่อยู่บนยอดเขานั้นยังอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแหล่งน้ำและพืชพันธุ์ธรรมชาตินานาชนิดอยู่อย่างมากมาย จึงเป็นที่มาที่เริ่มมีบ้านเรือนของชาวบ้านเข้าไปปลูกอาศัย และตามมาด้วยการมีวัดป่าแห่งนั้นนั่นเอง เช้าวันหนึ่ง พอเริ่มจะมองเห็นแสงสีทองลำไร และเส้นทางที่จะเดินออกไปรับบิณฑบาตทั้งหลวงตาพระอาจารย์และพระหนุ่ม ต่างก็แยกย้ายกันอุ้มบาตรเดินแยกออกไปคนละทาง ได้ข่าวว่ามีเสือแอบมาซุ่มซ่อนอยู่ในป่าใกล้ๆกับวัดป่า หลวงตาท่านก็เลยให้พระอาจารย์กับพระหนุ่มเข้าไปรับบิณฑบาตในหมู่บ้านที่อยู่บนเขาแทน เพราะว่าอยู่ใกล้และไม่ต้องเสี่ยงภัยอันตรายจากเสือที่ได้ยินมา ส่วนหลวงตาท่านนั้นชราภาพมากแล้ว ท่านก็เอ่ยปากบอกว่า ท่านเองไม่เสียดายสังขารหากว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ทั้งที่ก็มีชาวบ้านมาขอนิมนต์ว่าไม่ต้องออกไปรับบิณฑบาตเดี๋ยวชาวบ้านจะนำเอาภัตตาหารมาถวายให้เอง เพราะเกรงว่าพระทั้งสามรูปจะมีอันตราย แต่หลวงตาท่านก็บอกว่านี่มันเป็นกิจของสงฆ์ที่ต้องพึงกระทำสุดท้ายแล้วชาวบ้านจึงต้องจำยอม หลังจากที่หลวงตาท่านไปรับบิณฑบาตจากหมู่บ้านที่อยู่ด้านล่างตีนเขา ก็กลับขึ้นมาถึงวัดในช่วงสายๆ โดยที่ไม่มีอันตรายอะไรเกิดขึ้น มองไปที่กุฏิของพระอาจารย์กับพระหนุ่มกลับไม่เห็นวี่แววของพระทั้งสองรูป ทั้งที่หมู่บ้านที่อยู่บนเขานั้น อยู่ห่างออกไปเพียงแค่กิโลกว่าไม่ถึง2 กิโลเท่านั้น ท่านไม่คิดว่ามันจะมีอันตรายอะไรเกิดขึ้นได้ หากว่าเป็นเส้นทางของท่านซะเองมากกว่า ที่ต้องเดินลงไปไกล ฝ่าป่าดงที่หนาทึบ น่าจะมีอันตรายซะมากกว่าพระทั้งสองรูป ยังไม่ทันที่ท่านจะคิดทำอะไร ก็มีกลุ่มชาวบ้านหามบางอย่างเข้ามา โดยที่มีพระหนุ่มเดินตามมาด้วย แต่กลับไม่เห็นพระอาจารย์อีกรูปทำให้หลวงตาพอจะเดาออกว่า สิ่งที่ชาวบ้านช่วยกันหามมานั้น ก็คือร่างของพระอาจารย์รูปนั้นนั่นเอง แล้วก็เป็นไปอย่างที่ท่านคิดเอาไว้จริงๆ พระอาจารย์ถูกเสือตะปบจนตาย ระหว่างที่กลับจากบิณฑบาตกว่าที่พระหนุ่มจะวิ่งหนีตาย ย้อนกลับไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านร่างของท่านก็ถูกลากเข้าไปกินอยู่ในป่าบางส่วนแล้ว เสือนั้นคงจะอิ่มหนำสำราญและหนีไปก่อนที่ชาวบ้านจะตามไปเจอ เมื่อมีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้น หลังจากที่เสร็จสิ้น งานฌาปนกิจศพของพระอาจารย์แล้ว พระหนุ่มจึงได้ลากลับเข้าไปอยู่ที่วัดในตัวเมืองดังเช่นเดิม ตามที่มีญาติโยมร้องขอ เพราะเกรงว่าจะมีอันตรายไปอีกคน ส่วนหลวงตาเป็นที่รู้กันดีว่า ท่านคงไม่ยอมละจากวัดไปที่ไหนแน่ ผ่านเรื่องเศร้าโศกเสียใจไปไม่ถึง10 วัน ระหว่างที่มีชาวบ้านที่เป็นพรานออกตามล่าเสืออยู่นั้น ก็ไม่พบร่องรอยใดๆของมัน แต่กลับกลายเป็นว่ามีชาวบ้านกลายเป็นเหยื่อไปอีกราย พรานที่อยู่ในละแวกนั้นหลายคนก็ออกตามล่าเสือกันวุ่นวายไปหมด ว่างเว้นจากนั้นไปอีกเกือบ10 วัน หลังจากที่มันอิ่มหนำสำราญจากเหยื่อที่เป็นชาวบ้าน มันก็โผล่มาขวางทางหลวงตาเอาไว้ ขณะที่กลับจากรับบิณฑบาตจากชาวบ้านที่อยู่ตีนเขา การปรากฏตัวของมันบังเอิญมาก พร้อมกับชาวบ้านที่เป็นพรานสองคน ที่พากันกลับออกมาจากป่าหลังจากที่เข้าไปล่าสัตว์มาแล้ว สร้างความแปลกประหลาดและงุนงงให้กับพรานทั้งสองเป็นอย่างมาก เพราะร่างที่เห็นครั้งแรกนั้น มันเป็นร่างของพระอาจารย์ที่มรณภาพไปแล้ว ในสภาพที่ผ้าจีวรนั้นขาดวิ่นเปรอะเปื้อนไปด้วยเลือดทั้งร่าง ขณะที่หลวงตาท่านกลับรู้สึกเฉยๆกับสิ่งที่เห็น แต่พรานทั้งสองนั้นตกใจมาก พากันวิ่งกรูเข้าไปอยู่หลังหลวงตา ทิ้งซากสัตว์ที่ล่ามาได้ ก็ยกปืนขึ้นยิงสวนเข้าไปใส่ร่างของพระอาจารย์ที่เห็นนั่นด้วย เพราะต่างก็พากันคิดว่าสิ่งที่เห็นนั่นไม่น่าจะเป็นคนเป็นแน่ แต่กระสุนกลับไม่สามารถที่จะทำอะไรร่างนั้นได้ ซ้ำยังเดินตาขวางตรงลี่เข้าหาหลวงตาและพรานทั้งสองนั่นด้วย เมื่อเห็นว่ากระสุนไม่สามารถจะทำอะไรได้ พรานทั้งสองก็ทำอะไรไม่ถูก พยายามฉุดหลังหลวงตา พร้อมกับตะโกนเสียงดังลั่นให้พากันหนี แต่หลวงตาท่านกลับนิ่งเฉย พร้อมกับที่ปากพร่ำบ่นบริกรรมคาถาอาคมบางอย่าง ก่อนที่ร่างของพระอาจารย์รูปนั้น จะเยื้องย่างลงคานสี่เท้าเหมือนกับสัตว์ป่า จู่ๆร่างที่เห็นว่าเป็นพระอาจารย์กลับกลายเป็นเสือลายพาดกรพุ่งกระโจนเข้าใส่หลวงตาอย่างรวดเร็ว โดยที่ไม่ทันได้ตั้งตัว พรานทั้งสองถึงกับตกใจผงะหงายหลังพึง แต่ทว่าร่างของเสือลายพาดกรสมิงตัวนั้น ที่พุ่งกระโจนเข้ามาถึงร่างของหลวงตากลับกระเด็นหงายท้องกลับไป นอนดิ้นพลาดร้องคำรามลั่นอยู่กับพื้น ดิ้นรนคล้ายกับว่าถูกเปลวไฟเผาผลาญที่ร่าง เมื่อเห็นเหตุการณ์ดังนั้น ก็ทำให้พรานทั้งสองคลายความตกใจกลัวลงไปได้บ้าง เข้าใจว่าหลวงตาท่านคงมีดีอยู่ไม่ใช่น้อย ถึงไม่มีอาการสะทกสะท้านใดๆเลยตั้งแต่แรก ด้วยความที่เป็นพระหลวงตาท่านไม่อยากจะทำอะไรเสือสมิงตัวนั้น เพราะเดี๋ยวจะกลายเป็นบาปกรรมติดตัวไปเสียเปล่าๆจึงได้หันกลับมาบอกให้พรานทั้งสองรีบพากันหนีไปเสียพรานทั้งสองได้ยินที่หลวงตาบอกก็ไม่ต้องพูดอะไรกันมากคว้าปืนได้ก็วิ่งหนีกลับไปทางหมู่บ้านของตนเองทันทีหรือแม้กระทั่งสัตว์ป่าที่ล่าเอาออกมาทิ้งเอาไว้ที่นั่น เมื่อเห็นว่าพรานทั้งสองลับตาไปแล้ว หลวงตาท่านก็ตวาดเสียงดังลั่น ไอเสือลายพาดกรสมิงตัวนั้นถึงกับตกใจกลัวกระโจนหนีเข้าป่าไปทันทีพอรู้ฤทธิ์ของหลวงตาเข้าแล้วท่านจึงได้เดินกลับไปที่วัดป่าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นพรานทั้งสองพากันวิ่งไปยังไม่ทันจะถึงหมู่บ้านของตนเองก็เผลอนึกขึ้นมาได้ว่าสัตว์ที่ล่าออกมาจากป่าได้ลืมเอาไว้ก็นึกเสียดายซ้ำยังคิดว่าเสือสมิงตัวนั้นคงจะถูกหลวงตาฆ่าตายหรือไม่ก็กำลาบจนหนีเตลิดเข้าป่าไปแล้วถึงได้พากันย้อนกลับมายังจุดที่พบเสือสมิงกับหลวงตาอีกครั้ง ก็ไม่เห็นทั้งหลวงตาและเสือสมิงตัวนั้นอยู่ที่นั่นแล้วแต่เหมือนว่าจะเป็นคราวซวยของพรานทั้งสอง ที่แม้ว่าจะเป็นพรานแต่ก็ไม่ได้มีวิชาอาคมอะไรที่พอจะป้องกันตนเองได้ ถูกเสือสมิงที่มันก็คิดจะย้อนกลับมาเอาเหยื่อที่เป็นสัตว์ป่าที่ถูกทิ้งเอาไว้เอากลับไปกินเช่นกันก็เลยถูกมันพุ่งกระโจนออกมาจากป่าด้านข้างตะปบเข้าขย่ำจนหมดหนทางดิ้นรนตายคาที่ไปหนึ่ง และลากหายเข้าไปในป่าอย่างรวดเร็วต่อหน้าต่อตาของเพื่อนไม่มีโอกาสแม้แต่จะใช้ปืนที่อยู่ในมือยิงแต่ถึงอย่างไรปืนก็คงจะยิงมันไม่เข้าอยู่ดีทำได้ก็เพียงวิ่งหนีไปที่วัดป่าหาหลวงตาเท่านั้นเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับหลวงตาท่านได้ฟังถึงได้รู้ว่าเมื่อครั้งที่ยังไม่ได้บวชเป็นพระ พระอาจารย์ที่ถูกเสือฆ่าตายท่านเองก็มีวิชาอาคมอยู่พอตัวมีชีวิตโลดโผนมาไม่น้อยเลยทีเดียวที่มาบวชเป็นพระก็เพราะว่ารู้สึกเบื่อหน่ายกับทางโลกที่ปล่อยให้เสือฆ่าตายไม่คิดจะป้องกันตัวก็คงจะด้วยเหตุนี้เสือที่กินคนที่มีวิชาอาคมเข้าไปก็เลยกลายเป็นเสือสมิงทันทีพลานหรือชาวบ้านไม่มีวิชาอาคมคงไม่สามารถจะฆ่ามันให้ตายได้ หลวงตาท่านจึงรับปากว่าจะกำราบเสือสมิงตัวนั้นไม่ให้มันออกมาสร้างอันตรายให้กับชาวบ้านได้อีกแต่กว่าที่หลวงตาท่านจะได้ทำอะไรมันก็ได้ไปอาละวาดกับพวกที่ตัดไม้ทำลายป่าฆ่าตายไปหลายรายปืนผาหน้าไม้ที่มีไม่สามารถจะทำอะไรมันได้จนต้องพากันหนีตายกระเจิงไปหมดไม่มีใครกล้าย้อนกลับเข้าป่าไปอีกเลย จนหลวงตาท่านหายเข้าป่าไปในช่วงดึกของคืนหนึ่ง ถึงได้ไปเจอมันนอนหมอบอยู่อย่างสบายใจด้วยอาการอิ่มหนำสำราญจากเหยื่อพวกนั้นท่านไม่ได้ทำร้ายหรือทำให้มันบาดเจ็บแต่อย่างใด เพียงแค่ใช้วิชาอาคมกำกับและกักบริเวณมันเอาไว้ไม่ให้ออกไปไหนได้อยู่ที่กลางป่าลึก เพื่อความปลอดภัยทั้งจากชาวบ้านและพรานที่เข้ามาหากินในป่าทั่วๆไป แถมยังบังตาเอาไว้ไม่ให้มีใครพบเห็นมันได้อีก จะได้ไม่เป็นการรบกวนซึ่งกันและกัน เมื่อมันรู้ตัวก็ทำท่าว่าจะหนี เพราะเคยเจอฤทธิ์อาคมของหลวงตามาแล้ว แต่ก็ไปไหนไม่ได้ จึงพุ่งกระโจนเข้าใส่หลวงตาแทน แต่สุดท้ายก็กระเด็นกลับไปนอนดิ้นพ่านเหมือนเมื่อคราวก่อน พร้อมกับถูกล้างอาคมของพระอาจารย์ทั้งหมดที่มันกินเข้าไปออกจนหมดสิ้น หลวงตาท่านก็หันหลัง เดินหนีออกจากจุดนั้นไปทันที ปล่อยให้เสือสมิงลายพาดกรตัวนั้น ดิ้นรนร้องคำรามลั่น จนหมดเรี่ยวแรงไปเอง หลังจากนั้นก็ไม่มีใครได้พบเห็นเสือสมิงตัวนั้นอีกเลย มันถูกกักบริเวณไว้อยู่ที่กลางป่านั่น จนชั่วนิรันดร์จนตราบสิ้นอายุขัยของมัน
ไว้พบกันใหม่ <laughs>